โอ้โห ยังกะหลุดมาจากในอนาคตแน่หลังจากที่เห็นแค่ในโฆษณาเพียงอย่างเดียว วันนี้ได้เห็นตัวเป็นๆกันสักทีนะคะ กับแว่นตาอัจฉริยะจากทาง Google แถมเขายังใส่ Gemini เอ ไอ ตัวเด็ดจากทาง Google ที่แว่นตานะคะ จะแสดงภาพซ้อนเป็นเหมือน Mixed Reality แถมเขายังมีฟีเจอร์เด็ดๆอีกมากมายนะคะ เช่น เราแค่มองหนังสือผ่านๆ แล้วหันกลับไปถามอีกครั้งว่าหนังสือเล่มเมื่อสักครู่ที่อ่านไปชื่ออะไรก็สามารถตอบได้ค่ะ
Hey, did you happen to catch the title of the white book that was on the shelf behind me?
The White Book is Atomic Habits by James Clear.
หรือจะใช้ Gemini แปลภาษาก็สามารถแปลได้ตั้งหลายภาษาค่ะ เช่น อังกฤษ สเปน หรือเปอร์เซียก็สามารถทำได้ค่ะ จะเปิด map ให้นำทางก็ทำได้เหมือนกันค่ะ หรือจะมองปกอัลบั้มแล้วอยากฟังเพลงก็สามารถสั่งให้เล่นเพลง แล้วเพลงก็ stream เข้าแว่นได้เลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ของแว่นตา Google นะคะ จะมาในรูปแบบเดียวกันกับแว่นตา Ray-Ban Meta แต่สิ่งที่แตกต่างจากเดิมก็คือ จะเพิ่มจอขนาดเล็กที่มีความละเอียดสูงที่เลนส์ด้านขวาค่ะ เพื่อที่จะแสดงภาพและสีได้เต็มรูปแบบ แต่แว่นของ Google ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นต้นแบบอยู่นะคะ ยังไม่มีวางขายจริง แต่ถ้าในอนาคตวางขายจริงเนี่ย รับรองว่ายอดจองทะลุแน่นอนค่ะ